เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา ทางช่อง YouTube Netflix Thailand ได้อัปโหลดคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าเปิดตัว Wednesday Addams ซึ่งก็สร้างเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีพอสมควร และถึงแม้จะเป็นตัวอย่างสั้นๆเพียงแค่ 39 วินาที แต่กลับเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมาก โดยในวิดีโอเป็นเพียงแค่การเปิดตัว Wednesday Addams และ Things ในฉบับคนแสดงที่บอกได้เลยว่าน่าสยองและขนหัวลุกแบบสุดๆ ทั้งตัวอย่างเนี่ยยังเคลมว่าเป็นซีรีส์สุดหักมุมจากไอเดียของผู้กำกับหนังสยองขวัญมือทองอย่างทิมเบอร์ตัน และที่คำอธิบายวิดีโอก็มีข้อความหนึ่งกล่าวไว้ว่า ซีรีส์เรื่องนี้แฝงไว้ด้วยความลึกลับเหนือธรรมชาติ บอกเล่าเรื่องราวของ Wednesday Addams ในช่วงที่เธอเป็นนักเรียนอยู่ที่ Nevermore Academy ทำให้ตัวอย่างนี้ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว แต่เรื่องราวของครอบครัวแอดัมเป็นเรื่องราวที่ถูกหยิบยกมาทำซีรีส์ภาพยนตร์ และแอนิเมชันกันมาอย่างยาวนาน ดังนั้นวันนี้ Cartoon Delivery จะพาทุกคนเข้าไปสู่จักรวาลของครอบครัวแอดัมกัน แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสมาชิกตระกูลแอดัมอย่างคร่าวๆกันก่อนดีกว่า เพื่อให้รู้จักและเข้าใจเรื่องราววุ่นๆของครอบครัวนี้มากขึ้น และนี่คือ Cartoon Delivery ไปรับชมกันครับ <laughs> เริ่มจากคนแรกโกเมสแอดัมเป็นหัวหน้าครอบครัวแอดัมแต่ก็ทำตัวเหมือนเด็กมากเกินไปหน่อย จนถ้าเขาขาดภรรยาไปนี่เรียกได้ว่าไม่สามารถมีชีวิตต่อไปได้แน่ๆ และนอกจากนี้เขายังเป็นพ่อของเวนส์เดย์และพักสลีย์แอดัมอีกด้วย ต่อมาสมาชิกคนที่สำคัญที่สุดของครอบครัวแอดัมนั่นก็คือมอทริเซียแอดัมภรรยาสุดที่รักของโกเมส เธอนั้นเป็นผู้หญิงที่มีความสง่างาม น่าเกรงขาม และยังมีสติปัญญาที่ค่อนข้างฉลาดอย่างมาก ทำให้เธอเนี่ยรับหน้าที่ดูแลครอบครัวแอดัมไม่ให้ล่มสลายไป เพราะสามีเธอซะก่อน แต่อย่างไรก็ตาม เธอเองก็รักสามีมาก สมาชิกคนต่อมาก็คือลูกสาวคนโตสุดของบ้านอดัมอย่างเวนส์เดย์ผู้ที่เราเห็นไปในตัวอย่างนั่นเอง โดยเธอนั้นเป็นพี่สาวของพักสลีย์แอดัมและเป็นเด็กที่ค่อนข้างน่ากลัวและน่าขนลุกมากเลยทีเดียว และเธอก็ยังได้ลักษณะนิสัยจากแม่มาเต็มๆทำให้เธอเป็นคนเงียบๆแต่รอบคอบไม่น้อย ทายาทตระกูลแอดัมอีกคนหนึ่งก็คือพักสลีย์แอดัมน้องชายสุดที่รักหรือเปล่าของเวนส์เดย์นั่นเอง โดยเขานั้นเป็นลูกชายของครอบครัวแอดัมที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นตัวปัญหาของครอบครัวได้เลย เพราะเรื่องวุ่นๆหลายๆอย่างเนี่ยก็เกิดขึ้นจากตัวเขาและพี่สาวทั้งนั้น ซึ่งในขณะที่เวนส์เดย์ได้นิสัยแบบแม่ แน่นอนว่าพักสลีย์นั้นก็มีนิสัยที่ซุกซนและอยากรู้อยากเห็นมาจากผู้เป็นพ่อนั่นเอง พ่อ คนต่อมาคือพี่ชายสุดที่รักของโกเมส และเป็นคุณลุงของเวนส์เดย์และพักสลีย์นั่นเอง นั่นก็คือเฟสเตอร์แอดัมหรือคุณลุงเฟสเตอร์นั่นเอง และแม้ว่าเขาจะมีอายุมากกว่าโกเมส แต่ก็เป็นคนที่ไร้เดียงสา อ่อนต่อโลก จึงถึงแม้จะเป็นคนที่ไร้เดียงสา แต่เมื่อมาเป็นสมาชิกของแอดัมก็แฝงไปด้วยความน่าขนลุกมากมาย สายเลือดแอดัมคนต่อมานั้นก็คือ คุณย่าของครอบครัว ซึ่งเธอนั้นเป็นแม่มด และเป็นคุณแม่ของโกเมสกับเฟสเตอร์นั่นเอง และแม้ว่าเธอจะเป็นแม่มด แต่ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวหรือน่าเกรงขาม ออกจะเหมือนคุณย่าแก่ๆธรรมดามากกว่า เพียงแค่ปรุงยาและใช้เวทมนต์ได้ สมาชิกคนต่อมาแม้จะไม่ใช่สายเลือดแอดัมแต่ก็มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลแอดัมเป็นอย่างมาก และคนนั้นก็คือเลิชนั่นเอง และแน่นอนว่าเมื่อมาเกี่ยวพันกับแอดัมก็ไม่มีทางที่จะเป็นคนธรรมดาได้เลย เพราะเขานั้นจะเป็นแฟรงเกนสไตน์หรือไม่ก็ซอมบี้ ด้วยความที่เขานั้นมีรูปร่างที่สูงใหญ่ ทั้งยังดูล่องลอยและไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง เพียงแค่ทำตามคำสั่งของตระกูลแอดัมเท่านั้น และคนสุดท้ายคนหรือเปล่าที่มีความเกี่ยวพันกับแอดัมนั่นก็คือติงนั่นเอง ซึ่งเขาเนี่ยเป็นข้ารับใช้ที่มีแค่มือ มีหน้าที่คอยดูแลและทำตามคำสั่งของตระกูลแอดัม อย่างที่ว่าระดับตระกูลแอดัมเนี่ยจะรับข้ารับใช้เป็นคนธรรมดาได้ยังไงจริงไหมรับแค่มือก็พอ เมื่อเราได้ทำความรู้จักกับสมาชิกของครอบครัวแอดัมกันไปแล้ว คราวนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของครอบครัวแอดัม ตั้งแต่ฉบับ original จนถึงฉบับปัจจุบัน ซึ่งกินเวลาเกือบ 100 ปี โดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องราวของครอบครัวนี้ก็จะได้รับความนิยมอยู่ในหลายช่วงเวลา เรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนอมตะตลอดกาลเลยก็ว่าได้ ครอบครัวแอดัมนั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากการเป็นการ์ตูนในหนังสือพิมพ์ The New Yorker โดยเป็นฝีมือการวาดโดยชาลส์แอดัมซึ่งเริ่มตีพิมพ์ตอนแรกเมื่อปีคศ 1938 ขณะที่ชาลส์นั้นมีอายุ 26 ปี และดำเนินการพิมพ์มายาวนานเป็นเวลาถึง 50 ปีเต็ม จนสุดท้ายในปีคศ 1988 เมื่อชาลส์เนี่ยได้เสียชีวิตลงเพราะหัวใจวายด้วยวัย 76 ทำให้ไม่มีผู้วาดลงหนังสือพิมพ์ต่อ แต่อย่างไรก็ตาม ชาลส์ก็ได้รับการยกย่องในฐานะนักเขียนการ์ตูนและนักวาดยอดเยี่ยมคนหนึ่งของโลก และแม้จะไม่มีผู้วาดการ์ตูนได้เหมือนเขา แต่เรื่องราวของครอบครัวแอดัมเนี่ยก็ได้สานต่อและก็ได้ต่อยอดไปเป็นสื่อบันเทิงต่างๆ มากมายดังนี้ The Addams Family TV Series ปี 1964 โดยเป็นเรื่องราวของครอบครัวแอดัมที่ถูกดัดแปลงมาจากการ์ตูนต้นฉบับโดยตรง และใช้คนแสดงแต่ลดความน่ากลัวและเพิ่มมุกตลกต่างๆ กึ่งๆซิทคอมเข้าไปแทน ออกฉายทั้งหมด 2 ซีซั่น 64 ตอน ผ่านทางช่อง ABC ตั้งแต่ปี 1964 ถึง 1966 แต่โดยผลลัพธ์ที่เกินคาดทำให้ตัวซีรีส์นั้นแม้จะจบไปแล้ว แต่ก็ยังมีการฉายซ้ำถึงปี 1991 เลยทีเดียว ต่อมาในปี 1972 ตระกูลแอดัมก็ได้ไป crossover กับ The New Scooby-Doo Movie ซึ่งเป็นแอนิเมชันซีรีส์ ครอบครัวแอดัมนั้นก็ได้เข้าไปร่วมแจมในตอนที่มีชื่อว่า Wednesday is Missing ออกฉายเมื่อวันที่ 23 กันยายนปี 1972 ยิ่งทำให้กระแสของครอบครัวแอดัมเนี่ยยิ่งเป็นที่นิยมมากขึ้นไปอีก ผลจากความดังระเบิดระเบ้อของซีรีส์ชุดแรก และการไปปรากฏตัวในการ์ตูนระดับตำนานอย่างสกูบี้ดูก็ยิ่งทำให้ในปี 1973 เนี่ย ก็ได้มีการพัฒนาเรื่องราวของตระกูลแอดัมในฉบับของแอนิเมชันซีรีส์อย่างจริงจัง และถูกผลิตโดย Hanna-Barbera Productions แต่ก็มีเพียง1ซีซั่น 16 ตอนเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นความนิยมของครอบครัวแอดัมเนี่ยก็ไม่ได้เสื่อมลง จนเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม ปีคศ 1977 ก็ได้มีการปล่อยตอนพิเศษที่มีชื่อว่า Halloween with the New Addams Family เพื่อตอกย้ำถึงกระแส fever ของครอบครัวแอดัมและนอกจากนี้ตัวละครส่วนใหญ่ในเรื่องเนี่ยก็ได้ใช้นักแสดงส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นชุดเดียวกับซีรีส์ซิทคอมเมื่อปี 1964 อีกด้วย แต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะเรื่องราวของครอบครัวแอดัมก็ได้มีการต่อยอดเป็นภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง ได้แก่ The Addams Family ปี 1991 เป็นเรื่องราวของครอบครัวแอดัมที่คุณลุงเฟสเตอร์นั้นได้หายตัวไป และโกเมสก็ต้องการจะตามหาพี่ชายของเขาอย่างไม่คิดชีวิตทำให้มีคนหัวหมอจะใช้ความไร้เดียงสาของโกเมสเพื่อหลอกฮุบสมบัติของเขาซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไร และโกเมสเนี่ยจะรอดจากกลุ่มคนที่คิดร้ายกับเขาได้หรือไม่ สามารถรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ทางแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง Netflix ต่อมาในปี 1992 ก็ได้มีการปล่อย The Addams Family เป็นแอนิเมชันซีรีส์ออกมาให้เราได้รับชม โดยมีทั้งหมด 2 ซีซั่น 21 ตอน ซึ่งเป็นการต่อยอดตำนานของแอดัมให้ยังคงอยู่ต่อไป และปูทางไปสู่ภาพยนตร์เรื่องถัดไป พูดยังไงก็ไม่หมด เพราะว่าแอดัมเนี่ยก็ปล่อยหนังภาคต่อมาอีกมากมาย รวมถึงเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นในปี 2019 ก็ได้มีการปล่อยภาพยนตร์แอนิเมชันที่มีชื่อว่า The Addams Family ออกมาอีกครั้ง และยังคงได้รับกระแสตอบรับที่ล้นหลามอีกแล้ว แล้วก็มีภาค 2 ต่อในปี 2021 ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจักรวาลตระกูลแอดัมและล่าสุดในปี 2022 นั่นเอง ก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างของซีรีส์ภาคคนแสดง ที่กล่าวถึงเมื่อต้นคลิป เป็นการแสดงให้เห็นว่า Addams Family นั้นเป็นจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด สามารถเอามาประยุกต์และดัดแปลงได้ตลอดเวลา จนเรียกได้ว่าอยู่มาทุกยุคทุกสมัย ที่เหลือก็เพียงแค่รอเวลาที่ซีรีส์ของ Netflix ชุดนี้จะปล่อยออกมาให้เราได้รับชมกัน ว่าจะตื่นเต้นระทึกใจและสนุกมากแค่ไหนกับ Wednesday และก็จบกันไปแล้วนะฮะ กับเรื่องราวความเป็นมาของ The Addams Family สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แต่สำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไร